กิจกรรม หนูน้อยนักวิทย์ พิชิตโควิด -19 เรื่องการเคลื่อนที่ของอากาศ สวัสดีค่ะเด็กๆและสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านค่ะวันนี้ครูเป้จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมการเคลื่อนที่ของอากาศค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ ขนนก หลอด กระดาษ สีน้ำ พู่กัน เชือก เด็กๆรู้จักอุปกรณ์กันแล้วเดี๋ยวเราไปทำการทดลองกันเลยค่ะ กิจกรรมแรกคือกิจกรรมพับกระดาษวาดรูปคนแล้วก็เป่าค่ะถ้าให้เด็กๆนำกระดาษ A4 มาแล้วก็ ตัดขนาดใดก็ได้ค่ะ แล้วพับครึ่ง พับครึ่ง แล้วก็วาดภาพคนนะคะลงบนกระดาษ แล้วเด็กๆพับครึ่งแล้วเด็กๆกางไว้บนโต๊ะแล้วก็ใช้ปากเป่าค่ะเด็กๆสังเกตดูกระดาษนะคะ เป็นยังไงกันคะ เคลื่อนที่ไหมคะ กิจกรรมที่2คือกิจกรรมเป่าสีค่ะกิจกรรมที่2นะคะเด็กๆเราจะ เอาสีน้ำที่เราผสมไว้แล้วนะลูกนะ หยดลงบนกระดาษค่ะคุณครูใช้สีแดง กับสีเหลืองนะคะ ใช้สีอะไรก็ได้นะคะเด็กๆ แล้วก็ใช้หลอดเป่านะคะเด็กๆเป่าแรงๆหน่อยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สีเป็นยังไงคะลูกสีกระจายเพราะลมจากปากของเรานะคะ กิจกรรมต่อไปนะคะให้เด็กๆสังเกต ขนนกที่คุณครูถือไว้ที่หน้าต่างนะคะ ขนนกมีการเคลื่อนไหว เพราะมีแรงลมพัดผ่านที่หน้าต่างค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆกิจกรรมสนุกไหมคะ กิจกรรมนี้ก็จะส่งเสริมให้เด็กๆมีพัฒนาการทางวิทยาศาสตร์เช่นทักษะการสังเกตทักษะการคาดคะเน รู้จักการทำงานอย่างเป็นกระบวนการเป็นขั้นตอน มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ และมีสมาธิในการทำงานมากขึ้นค่ะ เด็กๆลองไปทำดูนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมส่งภาพขณะเด็กๆทำกิจกรรมและวาดภาพ กิจกรรมการเคลื่อนที่ของอากาศ ส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ